ยางเบิ้งจะเข้าครับผม เห็นบอลนกกำลังตำมะละกออยู่นะครับผม มาเด้อพี่น้องเด้อคืนนี้นะครับผมบ้านห้วยใหญ่พี่น้องตำบลห้วยใหญ่พี่น้องสูงเนินครับผมพี่น้อง เมืองเพชรบูรณ์นะครับผมมาเจอกันนะครับผมพี่น้องอ๋อพี่น้องเนี่ยเดี๋ยวพี่น้องเพื่อนกำลังตับบักฮงพี่น้องหัวหน้ากำลังตับบักฮง สวัสดีค่ะสวัสดีนะครับผมมาเด้อพี่น้องหัวหน้ากำลังต้มไก่ครับ
โอ้ยจะมาต้มไก่ยังอยู่นี่หันมานี่
เอาบ่ ตับโอ้ตับบักฮงตับลมเสียนเต็ม
อันนี้อันนี้กล้องหกหมื่นเป็นบ่อันนี้อันนี้กล้องสี่อันสามหมื่นของเขาขึ้นสัตว์ก็ของเจ้าของ
เอา
ผู้เจ้าไหนมันเป็นของคุณพายตีจังไหน
ไม่เป็นนะผู้จับตัวพอ
เขาตี
แม่น ครับผมสวัสดีค่ะขอบเติมมายังกำลังมาครับผม
มันเหลี่ยก็เจ้าของอยู่
การทีมเขากับคุณจ้างแทน
อันนี้อันนี้ไล่ผ่านเพจครับ
โอตี
อ่า
คลิปไอ้ครับโต๊ะปลาไก่ครับ
อ่าพี่น้อง
ไก่จะขอเป็นตัวแดงเลยมาป่ะ
เลยอยากกินถอดไข่
จัด จัดอยู่ส่วนไหนของห้วยใหญ่ จัดอยู่ส่วนไหนของห้วยใหญ่อยู่ทุ่งนาครับผม
ไอ้ติดตามขนมเสียบ
ครับผมพี่น้อง
เอ
ว่านเมืองกินแบบผมได้
ตามพรมเสร็จพี่น้อง
ปวดพวกกันยังวะ
ครับผมพี่น้อง
โอ้ช่วย
เขากลุ่มเด้อพี่น้องเด้อเขากลุ่มนะครับผมพี่น้องผู้ใดขึ้นอยากเห็นบอลนกต่ำหงตั้งหันกับเขากลุ่มนะครับเด้อ นี่ครับพี่น้องครับ
ระวังเลยนะลูก มันจะแสบรูทวารเด้
คุณพี่น้อง พี่น้องพี่ยัง
แม่นแล้ว
พ่อออสมาถึงยางกำลังมาครับผมพี่น้องกำลังมาครับผม นี่พี่น้อง
ยังจะเอา เครื่องปรุงไก่ไก่โคกกระดอกกระเดียบ
เขาไม่ได้จับที่เขายุบพี่
ฟิวไหมนาค ฟิวแบบว่า ฟิวแบบว่าแม่นาคหยิบบักนาวไตเฮี้ยนนะสิแม่
ธรรมดาของเขาอยู่พี่
อืมนี่พี่น้องเอาพี่น้องมาเบิ่งบอลนกกินง่ายอยู่ง่ายคักใส่พริกหลายแท้เอาสั่นแซ่หลายแซ่บหลายพี่น้องแบบว่าจวดจ่าพี่น้องแบบว่ามันจังซืนเนาะพี่น้องเนาะ
มันจะคอยแบบว่าอิ่มเครื่อง
ครับผมจังอิ่มเครื่องพี่น้องครับผม นี่พี่น้องบักนาวเป็นบักนาวพี่น้องเต็มตะกร้าพี่น้อง
เออบักหน้าผู้เสียมันเป็นบักเขือ
<laughs> เออ
นี่มันอะไร
ห้าเป็นหกเมตรสิ นี่แหละพี่น้องครับผม
อันนี้ผงผงชูรสต้องใส่ให้นัวนะลูกนะ
นี่
โอ้ย
มือนี่เอาใส่ฝีมือนี่
ไม่ใส่เยอะพอละสองช้อนเครื่อง
นี่พี่น้อง
ใครอยู่ในกินอิโนโมโตน้ำเขานั่นน่ะ โอตี
ดินไหมครับผม
อืมน้ำปลาจ้ะ
อ่า
เดี๋ยวนิดเดียว
พี่น้องฤดูกาลนี้มีบ่องต่อขายพี่น้องครับผมฤดูกาลหน้าอาจจะมีสมตำแบบว่าปลายทางคือยายเพิ่งได้พี่น้องครับผมรอติดตามกันแล้วกันเด้อพี่น้องครับผมนี่เดี๋ยวพี่น้อง
จะพาลูกน้องขายไปตัวกินแสดงได้ด้วยหัวหน้าเด้อ
สวัสดีจ้าลูกเบิร์ดนี่พี่น้อง
ว่าที่ตัวธรรมดาเนี่ยถ้าขายบองต่อสีใดก็เป็นล้านไปนะ
อ่า ครับผม
โคตรโตตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องครับผมพี่น้องอย่ามาเบิ่งไก่เด้อเดี๋ยวอันบักพีมันสีเด่นเขาตายพี่น้องออกจาก
ว้ายข้างหลัง
หน้าจอยไก่พี่น้องครับผมตอนนี้ครับผม นี่บักนาวเป็นบักนาวบักเจเลียนเป็นบักเจเลียนพี่น้อง โอ้
พอดีนะลูกแอนไข่เกี่ยวไข่พอดี
เจ้าใครพอดี มีอันเนี่ย โอ้ย แบบธรรมชาติเขาเอ่ยมาออร่าธรรมชาติแบบธรรมชาติลงโทษ
อย่ามาหาว่าพอเด้อ ยังในภาพเป็นสีหน้าขาวจากมือนี่
<laughs> ยังเกาะ
สีหน้าขาว
ชีนาขาวเตะ อ๋อ
เขาตัวดอกถ้าเปิดวงจะไม่จะว่าพูดอ่ะ
เอ๊ะ
ไล่บอกกินกาเขาว่าเขาจะไปเห็นหนา
ได้บอกเกณฑ์กะ
บ้านหามาหาหมอก็หาหมอกระเป๋าปนะว่าเขาว่าจะเข่าขี้ดิกต่อปนะมันผสมปนะว่า
เออ มากระเป๋า เอ้ย อืมพี่น้อง โอ้พี่น้อง รอในกลุ่มแล้วค่ะเจอกันในกลุ่มนะคะผมพี่น้อง
จ้ะ
ปักหมุดให้เราเด้อพี่น้องเด้อจิ้มลิงก์ล่างมือนี่บัตรรอยยิบเก้าบาทพี่น้อง
เขียงเขาก็มีนะจ้าเขียงก็มีนะจ้าพี่จะเขียงน่ะนะ
<laughs>
โอ้ย มันสุด
มีไลฟ์สด
ตอนนี้ไลฟ์สดนะจ้า
น้องมูหยองมายังมาแล้วครับ
จ้าถาม
<laughs>
โอ้ยเดี๋ยวเราไปปาดบอกเอาบอกม่วงมากินหาบอกม่วงไม่กินแล้วเอาไปปาดจุดกันพุ่นอ่ะ
อ่า
อยู่บ้านกันเจ้าของกันแต่งนาพุ่นเขาบอกว่าส่งที่บ้านสุดตามบอกม่วงหาพันนี่
อ่า หามาสั่งแค่นี้มันกัดเอาเตี๋ย
กัดเอาบอกพูดนึงทุบเอา
<laughs>
เห็นว่าบอกเน่าหลักจะใส่ไหนแล้วมันแห้ง
เออเอา
โอตี นิดหน่อย บังหน้าเปียกขมเด้อ
เอาบังหน้าซื้อเตี๋ยเอาคือว่าไปอันเด็ดเอาอยู่วัดมือเศร้านี่ขึ้นรถ
อย่ามาบอกเด้อ
บ่
วัดบ้านไหนมีบังเน่าขายอยู่บังเน่าอยู่หัน
บ่ เอาจักแล้วไม่ออกผูกดีดีได้บังหน้าบังหยังนี่
มาบอกเด้อ
เตี๋ย นี่พี่น้องแต่บอกคงแบบ
ผู้สกอด
นี่
ใส่หลายๆแสบหลายเนาะ
สไลด์ไปไหนพี่น้องครับผม กระแสไลด์ปวดอาจจะเข้มหน่อยพี่น้อง
ที่จริงนี่ปลาร้ายี่ห้อนี้ต้องต้องสนับสนุนหมอลำเสียงวิหกเราได้ปีนี้
ครับ
พออีเมลคุณ
เอ๊ะพี่น้องคน
เยี่ยม
เอาพี่น้องเบิ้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 งพี่น้องเบิ้งเบิ้ง
แอะ แซ่บบ่
อืมพี่น้องคนน่ะ
ฮะ
กินตามดังห้วยเป็นไงพี่น้องทางบ้านหอมบ่เนาะพี่น้อง
นัวไป โอ้โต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  จะใช้ได้ไหมโอ้สี่วันผงชูรส
ใจเย็น
ใจเย็น
ครอบครัวเสียงหงอบอุ่นมากค่ะรักเสมอค่ะขอบพระคุณนะครับผมขอบคุณจ้าตอนนี้เฮียแตกจวดจวดแล้ว
อบอุ่นจ้า สังเกตหัวหน้าบางสิพ่อลูกว่า
วางไหนวางไหนล่ะพ่อ
หันผู้ใดบ่ใกล้บ้านผู้ใดอยู่นี่จะ
อ้าว คืออ้อมแอวอยู่บัดนี้แม่ค้าส้มตำที่ไหนคะ
ไว้ไหมค่ะสมตำเลย
อ่านมันยังไม่จบ
สี่
แม่ค้าส้มตำที่ไหนคะหล่อแท้
แซ่บหรอ
นี่
แม่ง
เอา
โอ้ยพอ
เออ
แน่มันแพงลูกนี่ถือว่ามีน้ำไหมนี่ เพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์เนี่ยพี่น้อง
ปวดพ่อเนาะ
พี่น้องทางบ้านว่าหอมถึงกรุงเทพพะนะ มาเนี่ย
น้อมจะได้คุยกันนี่คือคุยกันแก
น้ำลายไหลตามเลยจ้าบอนกตำเป็นตาแสบครับ
บอก มันเขาอยู่นี่คือคุยกันครับ
<laughs> ตาแสบเด้อพอนกอืมพี่น้องครับ
เข้มยังก่อน
เข้มละเลีย
เข้มละเนี่ย
นี่พี่น้อง
เอาพี่น้องมันนี้ได้กินขนมเส้นได้กินข้าวปุ้นเพชรบูรณ์
น้ำลายไหลเลย ครับผม เพชรบูรณ์นี่เป็นเมืองมะขามหวานเลยเนาะแต่ว่าเขาก็บ่เห็นเห็นมะขาม
แมน เอาพวกนี้ต้นมะขามน่ะเออ
บ่ โอ้ยเห็นแต่ต้นมะพร้าวสนอกบ่
ว้าย
เอ๊ะ
เอาพาไปจะแซ่บไปพี่น้อง
ปลาร้ายี่ห้ออะไรคะยี่ห้อหมอลำเสียงวิหกครับ
เอาไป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 จ้าจ้ามาลาเสียมีหกจ้าเจ้าน้อยมีขายจ้า
ปลาร้าเสียงวิหกครับผมครับผม น้ำลายแตกเลยจ้า
แซ่บบ่ลูก
พี่น้อง
อ้าวจ้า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 
เข้มเข้ม
ฮะ ไข่เจียวพอดีต่อ
เออ
เอาสารมาปูสารมาปู
นี่พี่น้อง อ๋อพี่น้องอวยมาทางนี้ป่ะเนี่ย
ไม่ลูกนะ
ทางนี้ก็เตรียมไว้แล้วพี่น้องอันนี้คืออะไรนะแม่ลืมแล้ว
ผัดเปรี้ยวหวาน
ผัดเปรี้ยวหวานจ้าผัดเปรี้ยวหวานเด้อพี่น้องเด้อผัดเปรี้ยวนะคือมีแต่บักเขียเรียนป่ะเนี่ย บ่ ผัดเปรี้ยวหวานพี่น้องปุ่นน่ะเตรียมไว้แบบเต็มหม้ออาญะพี่น้องข้าวเดียวหมดพี่น้อง ครับผมเดี๋ยวถ้าหน่อยลูกหลานเขาแต่งหน้าแต่งตาแล้วก็สิลุมบ่ลุมบึมบั่มอยู่นี่เลยพี่น้อง นี่ครับผมตาแซ่บจ้าจ้ามาเด้อครับผมมาหอมถึงอิสราเอลจ้าป๊าดพี่น้องหอมข้ามต่างประเทศกันไปบัดนี้พี่น้อง
ทางอิสระ
เพิ่นว่าหอมฮอดอิสราเอลพี่น้อง
เอาเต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 
พี่น้องเบิ่งครับผมพี่น้องครับ
คนน่ะ นี่สมมันอยากเนาะอีบอยเอ้ย
อร่อยมากครับ
เจ้าได้กินแล้วของไปแล้วอร่อยมากอร่อยมากที่นี่
เพิ่นว่าอร่อยมากแมน พี่น้อง อืม
แซ่บแท้แซ่บว่า
นี่พี่น้อง นี่ กลัวฝนจะมาฝนไม่มาครับผมคืนนี้เสร็จแล้วครับพี่น้อง
เอาซิมแบบ อ่า เตอ
เออ
แซ่บ
แซ่บ
เอากองเอากองห้องมานั่งเอาอีไม่ลูก กองไอ้กันเลย
แซ่บให้แซ่บขาดพี่น้อง นี่ตาแซ่บคักจ้าเจอกันนะครับผมตาแซ่บคักจ้าพี่น้องนี่พี่น้องไปแล้วครับผม
นั่งนั่ง
ตำขับปวนขออย่างพี่น้องครับผมเดี๋ยวให้พี่น้องไปเบิ่งทั้งเครื่องหานี้จะเข้าก่อนพี่น้อง เดี๋ยวพาอวยมาดูด้านบนเวทีนะครับผมตอนนี้ด้านบนเวทีเฮ้าพี่น้องครับผมทุกๆระบบกำลังแข่งขันทำเวลาอาจารย์นักดนตรีตอนนี้กำลังขึ้นติดตั้งเครื่องดนตรีอยู่พี่น้องครับผมเดี๋ยวพาพี่น้องขึ้นเบิร์ทหารก่อนนะพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมวันนี้อย่าลืมเข้ากลุ่มปิดกันเยอะๆนะจ๊ะพี่แม่แม่จ๋าบัตรหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับผมสวัสดีแม่แม่บ้านน้องคอปเตอร์ด้วยนะครับผมแม่รอในกลุ่มแล้วค่ะเจอกันในกลุ่มนะครับผมสวัสดีแม่แม่ทุกๆบ้านด้วยนะครับผมในพี่น้อง ได้บทไม่เที่ยวห้องตอนนี้พี่น้อง กำลังเตรียมความพร้อมนะครับผมทุกๆระบบกำลังเช็คระบบนะครับผมไอมาถึงหรือยังครับมาถึงแล้วครับผมอีหลาหน่อยมาถึงแล้วเด้อพี่น้อง น้องไอมาถึงแล้วนะครับผม น้องอายมาถึงแล้วนะครับผม พี่น้อง เพื่อลูกสาวด้วยนะจ๊ะพ่อจ๋า สวัสดีค่ะสวัสดีนะครับผมพี่น้อง มาเจอกันที่บ้านห้วยใหญ่นะครับผมบ้านห้วยใหญ่ตำบลห้วยใหญ่ อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นะพี่น้องเด้อคืนนี้การแสดงเต็มรูปแบบสามทุ่มตรงโดยประมาณนะครับผมพี่น้องเขาเต็มหน้าห้างเลยนะพี่น้อง พี่น้องคือเยอะมากเลยนะครับผมตอนนี้ด้านบนเวทีเฮากำลังเคลียร์พื้นที่เคลียร์บริเวณอยู่นะครับผมเอาวันนี้ไม่ไฮดรอลิกเลยพี่น้อง วันนี้มีไฮดรอลิกด้วย แสดงว่าซ่อมเสร็จแล้ว น้องคนเกษตรวิสัยไอ้พนมไพร นี่แหละพี่น้องบรรยากาศอาหารเฮาครับผมพี่น้องกำลังลังมาเรื่อยๆกันนะครับผมพี่น้องมาเจอกันเด้อบ้านห้วยใหญ่ตำบลห้วยใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับผมเอาพี่น้องครับผมตอนนี้ถึงเวลาสมมาพระควรแล้วครับพี่น้องครับผมวันนี้ครับผมขอบพระคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงจากพี่น้องทางบ้านนะครับผมขอบพระคุณทุกๆกำลังใจขอบพระคุณทุกๆแรง support ที่ส่งมานะครับผมเจอกันในไลฟ์สดเด้อเจอกันในไลฟ์กลุ่มปิดคืนนี้นะครับผมสามทุ่มตรงโดยประมาณมาเจอกันนะครับผมสำหรับวันนี้บาวเบิร์นเนคารินแอดมินหมอลำเสียงวิหกนกพุทธกรขอกล่าวเข้ามาขอบคุณและสวัสดีพี่น้องครับผมเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าจุ๊บจุ๊บ